สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Linux นะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะมาใช้งานตัวระบบปฏิบัติการ Ubuntu เวอร์ชัน ยี่สิบจุดศูนย์สี่ แอล ที เอส นะครับ ในรูปแบบของหน้าจอ แอล เอ็กซ์ คิว ที นะครับ หรือที่เรียกว่า L Ubuntu นั่นเองนะครับผมก็สำหรับในคราวนี้เนี่ยก็จะมานำเสนอเทคนิคนะครับวิธีการใช้ในส่วนของ Hardware ของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ นั่นคือในส่วนของ จี พี ยู นะครับ หรือตัวที่เรียกว่าการ์ดจอนั่นเองนะครับ ก็ในการ์ดจอหรือตัวที่เป็น จี พี ยู เนี่ยก็ในสมัยนี้เนี่ยก็เขาจะมีส่วนประมวลผลนะครับที่ที่เรียกว่าเป็นตัวประมวลผลทางด้านวิดีโอนะครับ ติดตั้งมาให้ในส่วนของการ์ดจอรุ่นใหม่ๆหลายรุ่นแล้วนะครับผมก็ก็ในส่วนของตัวระบบที่เป็นทางฝั่ง Windows เนี่ยเขาก็มี driver แล้วก็มีซอฟต์แวร์นะครับในการเข้าถึงในส่วนของตัวภาคถอดรหัสวิดีโอในส่วนของตรงนี้เรียกได้ว่าเรียกได้ว่าจะเป็นค่าเริ่มต้นกันอยู่แล้วนะครับผมก็เป็นที่มาว่าทำไมใน Windows เนี่ยเล่นวิดีโอ YouTube หรือเล่นพวกไฟล์ Media Player อะไรต่างๆเนี่ยมันถึงได้เล่นได้อย่างราบรื่นไม่มีสะดุดเลยนะครับทั้งๆที่มันก็ใช้ ซี พี ยู ก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะครับแต่ก็เขาก็มีในส่วนตรงนี้ในการช่วยในการทำงานนะครับทำให้ไม่เป็นภาระในส่วนของ ซี พี ยู หลักนะครับแต่พอมาเป็นในส่วนของฝั่ง Linux เนี่ยเนื่องจากความหลากหลายในตัวของตัวระบบเองเนี่ยมันก็ทำให้การพัฒนาในส่วนของตรงนี้มันเป็นได้อย่างยากลำบากนะครับก็เลยทำให้มีซอฟต์แวร์ที่มีหน้าที่ในส่วนของตรงนี้มีอยู่หลายตัวนะครับก็แต่ก็มีนะครับแล้วก็สามารถที่จะติดตั้งและใช้งานได้อย่างไม่ยากนะครับก็ในคราวนี้เนี่ยก็จะมาเซตนะระบบของตัวระบบปฏิบัติการ Linux เนี่ยให้สามารถเข้าถึงในส่วนของ Hardware ถอดรหัสวิดีโอนะครับสำหรับในการเล่นวิดีโอความละเอียดสูงแล้วก็เล่น YouTube นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะต้องเซตอย่างไรบ้างนะครับผมก็เราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับครับก่อนที่จะเข้ามาสู่ในส่วนของการตั้งค่าในส่วนของการใช้การ์ดจอนะครับในการถอดรหัสวิดีโออะไรต่างๆนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับตัวระบบนะครับที่จะมารับผิดชอบในส่วนของตรงนี้นะครับผมก็เราจะมีชื่อเรียกว่า Video Acceleration เอ พี ไอ ครับหรือที่เรียกย่อๆกันว่า VAAPI นะครับอันนี้เป็นระบบนะครับที่มีหน้าที่ในการช่วยในการติดต่อสื่อสารกับในส่วนของตัวระบบอื่นๆนะครับก็มันทำให้การพัฒนาตัวโปรแกรมเนี่ยมันไปในไปในทิศทางเดียวกันนะครับก็คือตัวอย่างตัวเนี้ยคือ VAAPI เนี่ยก็สร้างขึ้นมานะครับเพื่อให้เราเข้าถึงนะครับในส่วนของการถอดรหัสวิดีโอด้วย Hardware นะครับหรือการถอดรหัสด้วยการ์ดจอเนี่ยให้มันไปใช้คำสั่งในรูปแบบเดียวกันนะครับคือไม่จำเป็นจะต้องใช้การ์ดจอเฉพาะค่ายหรือจะต้องใช้เฉพาะรุ่นนะครับหรือจะต้องใช้ ซอฟต์แวร์เฉพาะตัวอะไรพวกนี้นะครับก็มันทำให้การพัฒนาทำได้อย่างง่ายดายแล้วก็มีปัญหาน้อยลงนั่นเองนะครับก็จริงๆในส่วนของซอฟต์แวร์ระบบพวกนี้เนี่ยก็มีเรียกว่าหลากหลายหน้าที่หลากหลายแล้วแต่ว่าผู้พัฒนาเขาจะออกแบบมาเพื่อเอาไว้ทำงานในลักษณะไหนนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับผมก็ก็ในส่วนของตัวนี้เนี่ย VAAPI เนี่ยก็อย่างที่บอกก็คือเป็นซอฟต์แวร์ที่เขาเอาไว้เชื่อมต่อกับตัวในส่วนของระบบการถอดรหัสวิดีโอด้วย Hardware หรือการใช้การ์ดจอในการประมวลผลนะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่พัฒนาโดยบริษัท Intel นะครับผมก็เป็นผู้พัฒนาหลักนะครับก็ใช้กับตัวการ์ดจอ onboard นะครับของตัวทาง Intel เองนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับในการพัฒนาระบบขึ้นมานะครับผมก็ถึงแม้ว่าในส่วนของตัว VAAPI เนี่ยจะพัฒนาโดย Intel นะครับแต่ก็สามารถที่จะให้คนอื่นนะครับก็เข้ามาร่วมในการพัฒนาในการรองรับระบบตัวนี้ด้วยนะครับผมก็ในส่วนของอุปกรณ์ Hardware นะครับที่รองรับนะครับก็จะมีครบทุกค่ายนะครับทั้งในส่วนของ Intel นะครับผมของทาง NVIDIA แล้วก็ทางของ AMD เลยนะครับผมก็สามเจ้าใหญ่นี้เขาก็รองรับครบถ้วนนะครับผมก็มาดูรุ่นที่รองรับกันบ้างนะครับว่าการถอดรหัสด้วยการ์ดจอด้วยซอฟต์แวร์ VAAPI เนี่ยเขาจะต้องใช้ในส่วนของ Hardware ระดับไหนได้บ้างนะครับผมก็ในส่วนของ Intel นะครับก็ Intel ขั้นต่ำก็คือ กราฟิกนะครับรุ่น จี เอ็ม เอ สี่พันห้าร้อย นะครับหรือชิป Intel จี สี่สิบห้า นะครับผมขึ้นไปนะครับผมก็ จี สี่สิบห้า นี่น่าจะเป็นชิปตัวสุดท้ายแล้วละมั้งที่รองรับกับ ซี พี ยู Core ทู Duo นะครับผมก็ก็หมายความว่าตั้งแต่ ซี พี ยู ที่เป็น Core i ขึ้นมาเลยเนี่ยก็สามารถรองรับได้อย่างไม่มีปัญหานะครับผมโอเคก็ในส่วนของอ่าทางค่าย NVIDIA นะครับก็เริ่มต้นก็คือ GeForce แปดนะครับแปด ซีรีส์เลยนะครับผมก็ GeForce แปด ซีรีส์ไม่ใช่เป็นซีรีส์ที่อยู่ในโน้ตบุ๊กนะอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้คือแปดนี่คือ GeForce แบบ แปดพัน ตั้งแต่สิบปีที่แล้วนะผมก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับก็ไล่ขึ้นมานะครับผมก็โดยจะรองรับในส่วนของ driver ที่เป็น driver standard ที่ติดตั้งอยู่ใน Linux หลายๆตระกูลหรือว่าจะเป็นในส่วนของ driver ของทาง NVIDIA เองนะครับก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับในส่วนของทางค่าย AMD แล้วก็ เอ ที ไอ นะครับอันนี้คือเจ้าเดียวกันนะครับก็รองรับการ์ดจอตั้งแต่รุ่น Radeon เอช ดี สองพัน Series เลยนะครับก็ออกมาไล่ๆเรียกกันกับทางฝั่งของ GeForce แปด Series เลยนะครับผมก็ในก่อนที่จะเปิดใช้งานตัวระบบตัวนี้เนี่ยก็ต้องตรวจสอบดูก่อนนะครับว่าตัวอุปกรณ์ที่คุณมีอยู่เนี่ยรองรับหรือเปล่านะครับผมก็ถ้าอย่างพวก ซี พี ยู Core ทู เก่าๆอะไรพวกนี้ก็ในส่วนของชิป on board เนี่ยมันอาจจะใช้ไม่ได้นะครับก็ให้ดีก็อาจหาซื้อพวกการ์ดจอแยกในราคาที่ไม่จำเป็นต้องแพงก็ได้นะครับก็ให้มันอยู่ในรายการของอุปกรณ์ที่รองรับมันก็จะสามารถที่จะถอดรหัสในส่วนของ วีดิโอได้แล้วนะครับผมอันนี้ก็คิดว่าน่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมโอเคนะครับก็ในส่วนของพื้นฐานของตัว VAAPI เนี่ยก็จะมีเท่านี้นะครับผมก็ในส่วนอุปกรณ์อะไรต่างๆก็ รู้แล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ Video Codec นะครับก็ในส่วนของตัวระบบตัวนี้เนี่ยจะรองรับการถอดรหัสทั้ง เอ็ม พี อี จี สอง ครับก็จะเป็น ดี วี ดี อันนี้ก็จะเป็นอ่าเป็น Blu-ray นะครับผมแล้วก็ เอช สอง สี่ นี่ก็จะเป็นในส่วนของวิดีโอ YouTube นะครับผมแล้วก็ วี พี เก้า นะครับผมอันนี้ของตัวนี้จะเป็น YouTube นะแต่ก็ก็ต้องไปดูแหละนะครับว่าการ์ดจอที่คุณใช้อยู่เนี่ยมันรองรับการถอดรหัสวิดีโอในรูปแบบไหนบ้างนะครับผมก็จะต้องไปไล่ไปตรวจสอบข้อมูลก่อนนะว่าจะได้ใช้ได้อย่างถูกต้องนะครับก็หลังจากที่ได้เล่าไปคร่าวๆแล้วนะครับสำหรับในตัวในเรื่องของ VAAPI นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็ก่อนที่จะ setup อะไรต่างๆนะเราจะต้องรู้ก่อนว่าฟังก์ชัน VAAPI เนี่ยมันทำงานได้หรือเปล่านะครับก็วิธีง่ายๆเลยคือใช้คำสั่ง va info นะครับใน terminal นะครับผมเสร็จแล้วกด enter ลงมา ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับก็แสดงว่า work นะครับผมก็สำหรับคนที่พิมพ์ไปแล้วนะครับมันขึ้น command not found นะครับก็สามารถใช้คำสั่ง sudo เว้นวรรค apt เว้นวรรค install นะเว้นวรรคแล้วก็ va info นะครับเสร็จแล้วกด enter ลงมานะครับก็ถ้าใครติดตั้งที่เรียบร้อยนะครับก็เราก็ใช้คำสั่ง va info นะครับผมก็มันก็จะขึ้นรายละเอียดขึ้นมานะครับผมถ้าถ้าของใครนับขึ้นเป็นเอ่อ error แล้วก็ไม่ขึ้น support profile นี้ขึ้นมานะครับก็มันมีอยู่ สอง กรณีด้วยกันนะครับก็คือกรณีแรกครับก็ในเรื่องของ driver ไม่มีนะครับผมก็สำหรับผมเนี่ยครับก็ใช้ Ubuntu ในเวอร์ชัน ยี่สิบศูนย์สี่ อยู่นะขณะนี้นะครับก็ใช้การ์ด AMD นะครับก็มันจะขึ้นเลยเหมือนกันนะครับผมก็หลังจากที่ติดตั้งนะครับแล้วก็ในส่วนของนี่ครับตัวที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับคือใช้ชิป Intel นะครับ on board นะครับอันนี้เป็นบอร์ด Atomic Pi ด้วยนะครับผมอันนี้ก็เอามาลองเลยนะครับส่วนที่เป็นการ์ด NVIDIA เนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมก็ไม่ได้ใช้การ์ดของค่ายนี้นะครับผมก็ลองตรวจเช็คให้ดีก่อนนะครับเรื่อง driver นะครับก็การติดตั้งก็ไม่ยากนะครับผมก็ลองค้นหาใน Google นะครับก็เดี๋ยวผมจะลงคำสั่งนะครับในส่วนของลง driver VAAPI สำหรับการ์ดของแต่ละยี่ห้อแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ไปเช็คดูว่าเออมัน work หรือเปล่านะไม่ได้ติดตั้งลงไปหรือยังนะในกรณีแรกนะก็คือไม่มี driver นะมันก็จะ error ขึ้นมา กับในกรณีที่สองก็คือถ้า support profile ไม่ขึ้นนะครับผมก็อาจจะเป็นไปได้ว่าการ์ดจอของคุณนั้นไม่รองรับการถอดรหัสด้วย Hardware นะครับผมก็อาจจะต้องใช้การ์ดจอในรุ่นที่สูงขึ้นกว่านี้นะครับแต่ผมคิดว่าคงน่าจะมีน้อยนะครับที่ใช้การ์ดจอที่ไม่ได้รองรับในส่วนของการถอดรหัสด้วย Hardware นะครับนอกจากเสียว่าจะเป็นการ์ดจอของ on board ของอ่า Intel นะพวก Core ทู Duo อะไรพวกนี้นะโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาดูในส่วนของ Support Profile ก่อนครับก็สิ่งที่ได้พูดไปก่อนหน้านี้ก็คือเราต้องเช็คก่อนว่าตัวการ์ดจอของเราเนี่ยรองรับการถอดรหัส codec อะไรบ้างนะครับก่อนที่จะไปใช้งานนะครับผมก็ตัวอย่างที่ผมมีอยู่ก็คือตัวบอร์ด Atomic Pi นะรองรับการถอดรหัสอ่าวิดีโอ codec เอ็ม พี อี จี สองนะก็คือในส่วนของ ดี วี ดี นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็คือเป็น เอช สองหกสี่ นะครับก็จะมีเยอะๆแบบนี้นะครับอันนี้รองรับ เอช สองหกสี่ ในรูปแบบของ Baseline Main High High Profile นะครับผมแล้วก็รองรับที่เป็น ทรี ดี ด้วยนะครับก็ นั่นหมายความว่าในส่วนของการถอดรหัส codec เอช สอง หก สี่ นี้สบายนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของการถอดรหัส วี ซี วัน นั่นคือ Blu-ray นะครับผมก็รองรับเช่นเดียวกันแล้วก็จะมีรองรับในส่วนของ วี พี แปด นะครับผมก็อันนี้จะเป็น codec YouTube ของเก่านะครับผมอันนี้ก็ก็หาพวกวิดีโอที่รองรับได้น้อยแล้วนะครับผมแล้วก็สุดท้ายคือเป็น เอช อี วี ซี นะครับอันนี้เป็น Main Profile อย่างเดียวนะที่เขารองรับนะครับผมแล้วก็มันจะมีในส่วนของคำนี้ครับ วี เอ Entry Point วี แอล ดี กับ วี เอ Entry Point อี เอ็น ซี ตัวนี้นะครับความแตกต่างของมันอยู่ที่ตัวที่เป็น วี เอ Entry Point วี แอล ดี ก็คือในการถอดรหัสตัววิดีโอนะครับตามโปรไฟล์ข้างหน้านะครับผมแล้วก็อีกบรรทัดหนึ่งนะครับก็จะเป็น วี เอ Entry Point อี เอ็น ซี ตรงนี้ก็คือการ encode นะครับผมก็คือการเข้ารหัสวิดีโอตามโปรไฟล์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับผมก็คือตัวการ์ดจอของรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะมีความสามารถในเรื่องของการถอดรหัสแล้วก็การเข้ารหัสด้วยนะครับก็อันนี้เราก็สามารถเช็คได้ว่าการเข้ารหัสนะครับก็สามารถเข้ารหัสในส่วนของ codec อะไรได้บ้างแล้วก็สามารถถอดรหัส codec อะไรได้บ้างนะครับก็ขึ้นตามนี้เลยนะครับผมอันนี้ผมคิดว่าน่าจะตรวจสอบได้ไม่ยากนะครับผมอันนี้ก็ขึ้นให้ดูนะครับถ้าขึ้นแบบนี้นะครับแสดงว่าใช้งานได้นะครับผมก็ในส่วนของอ่าตัวที่เป็น terminal ก็จะมีเท่านี้นะครับเดี๋ยวปิดก่อนต่อไปนะครับก็เดี๋ยวจะมาเซตซอฟต์แวร์ในการเปิดวิดีโอนะครับว่าให้มันใช้ฟีเจอร์ VAAPI ตัวนี้นะครับให้มันถอดรหัสด้วยการ์ดจอนะครับก็โปรแกรมที่แนะนำก็คือ วี แอล ซี Media Player นะวันนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับในส่วนของ Ubuntu ก็จะเป็น Snap หรือเป็น Flatpak หรือจะเป็น apt ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้ขอให้เปิดโปรแกรมขึ้นมาให้ได้นะครับผมก็นะครับวิธีเซตก็คือให้ไปที่ Tools นะครับผมแล้วก็ไปที่ Preference นะครับผมแล้วก็มาที่แท็บ Input อ่า Codec นะครับผมอันนี้แล้วก็นี่ครับ Hardware Accelerate Decoding นะครับให้เลือกเป็น VAAPI Video Decoder นะครับผมนี่ก็นี่ครับให้เลือกตัวนี้ยิง Automatic มันก็จะเลือกให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ใช้การ์ดจอของทางค่าย NVIDIA นะครับผมถ้าลง driver ที่เป็นของ NVIDIA เองเนี่ยมันจะมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า วี ดี พี เอ ยู นะครับผมก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็ถ้าเป็นการ์ดทั้ง AMD แล้วก็ Intel ก็เลือกเป็น VAAPI Video Decoder นะครับผมเสร็จแล้วกด Save นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับตัวซอฟต์แวร์ วี แอล ซี Media Player ก็รองรับการถอดรหัสวิดีโอด้วยการ์ดจอเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดวิดีโอตัวอย่างดูนะครับว่ามันจะลื่นแค่ไหนนะครับโดยไฟล์วิดีโอนะครับก็เป็นไฟล์วิดีโอแบบไซส์ หนึ่งพันแปดสิบ พี ที่ สามสิบ เฟรมนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยอ่านี่ครับผมก็ขึ้นมาแล้วนะครับเราดูซิครับว่ามันจะลื่นหรือเปล่านะครับผมนี่ครับก็ผมรู้สึกว่าเออมันก็ลื่นดีเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของอ่าการใช้ ซี พี ยู กันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมก็หลายคนอาจจะสังเกตเห็นแวบๆอะไรเนี่ยที่หน้าจอนะครับผมก็อันนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นในส่วนของ driver ของตัวระบบนะครับตัวที่เป็น ไดรเวอร์การ์ดจออาจจะทำงานได้ได้ไม่ดีนักนะครับผมอันนี้ก็ก็ในเรื่องของการถอดรหัสด้วยการ์ดจอเนี่ยบางทีมันจะขึ้นอยู่กันกับไดรเวอร์ของการ์ดจอด้วยนะว่าเออไดรเวอร์มันออกแบบมาดีมากน้อยแค่ไหนนะเพราะถ้าไดรเวอร์มันทำมาไม่ดีเนี่ยมันก็ทำให้การดูวิดีโออาจจะมีปัญหาได้นะครับผมนี่ครับจะสังเกตว่าการใช้ ซี พี ยู นะครับน้อยมากๆเลยนะครับผมแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ ซี พี ยู Intel Atom เอ็กซ์ ห้า แซด แปดสามห้าศูนย์ นะแค่ประมาณสัก หนึ่งจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เท่านั้นนะครับผมสำหรับ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะดูวิดีโอได้แบบสบายๆนะวันนี้นี่ครับก็คือความสามารถของตัวการ์ดจอ onboard ของ Intel นะครับที่มีส่วนช่วยในการถอดรหัสประมวลผลในส่วนของวิดีโอนะครับผมก็โอเคนะครับก็การทดสอบในนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับก็ต่อไปนะครับก็จะมาดูในส่วนของการเปิดเว็บไซต์ YouTube นะครับผมโดยการถอดรหัสด้วยการ์ดจอเหมือนกันนะครับก็ตอนนี้นะครับก็จะใช้โปรแกรม Mozilla Firefox นะครับผมก็จะเป็นโปรแกรมเล่นเว็บเริ่มต้นนะครับของตัว Linux ในในหลายๆตระกูลนะครับผมโดย Firefox ที่เราจะต้องใช้นะก็คือเราต้องใช้ Firefox เวอร์ชันแปดสิบ ขึ้นไปเท่านั้นนะครับผมจึงจะสามารถเปิด VAAPI ได้นะครับผมถ้า Linux Distro ไหนที่ใช้ Firefox เวอร์ชันต่ำกว่านี้จะต้องจะต้องอัปเกรดนะครับผมโอเคนะครับผมก็ในส่วนของ Firefox นะครับก็จะมีวิธีการเซตนะครับดังต่อไปนี้นะครับผมก็ให้ใช้พิมพ์ใน ยู อาร์ แอล นะครับผม about เครื่องหมาย colon config นะครับผมก็จะขึ้น proceed with caution นะครับผมก็ accept แล้วก็ search ไปนะครับคำว่า web render นี่ครับก็นี้ครับ gfx web render on นะครับจาก false นะครับให้เป็น true นะครับผมถ้าใครเป็น true อยู่แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับนี่ครับ step แรกต่อไปนะครับก็ในส่วนของ VAAPI นะครับผมก็นี่ครับก็จะมี media ffmpeg VAAPI drm display enable นะครับให้เปลี่ยนจาก false นะเป็น true นะครับผมถ้าใครเป็น true แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วก็อันนี้เช่นเดียวกันนะ media ffmpeg VAAPI enable นะจาก false ก็เปลี่ยนเป็น true เช่นเดียวกันนะครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับในการตั้งค่าในส่วนของ Firefox นะครับผมอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับก็ให้ปิดแล้วก็เปิดตัว Firefox ขึ้นมาใหม่ ก็ step ต่อไปนะครับก็ให้ดาวน์โหลดในส่วนของ extension นะครับในส่วนของ add-on นะครับชื่ออ่า เอช สอง หก สี่ iFile นะครับนี่นะครับผมก็ให้ดาวน์โหลดในส่วนของ extension ตัวนี้เข้ามานะครับเพราะว่าในส่วนของตัวการ์ดจอที่เราได้ทำการทดสอบให้ดูนี้ครับไม่รองรับในการถอดรหัสวิดีโอ วี พี เก้า นะครับผมซึ่งเป็นตัว codec วิดีโอของ YouTube นะครับผมซึ่งซึ่งจะมีการ์ดจอรุ่นใหม่ๆครับแค่ไม่กี่รุ่นนะที่จะรองรับนะครับผมอันนี้ก็ไม่รองรับเราก็ต้องใช้ extension ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนนะครับ codec นะครับของ YouTube นะจาก วี พี เก้า ให้เป็น เอช สอง หก สี่ นะที่สามารถรองรับได้นะเสร็จแล้วกด add to Firefox นะผมอันนี้โอเคนะครับก็ทีนี้ก็ได้ทำการติดตั้ง extension เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็โอเคนะครับก็เสร็จแล้วก็ปิดโปรแกรม Firefox นะครับผมต่อไปนะครับก็เปิดในส่วนของ File Manager ขึ้นมานะครับให้ไปที่หน้า Home แล้วก็ User ของเครื่องเรานะครับผมแล้วก็ให้คลิกขวานะครับแล้วก็เลือก Show Hidden File นะครับถ้าใครไม่มีเมนูตัวนี้นะครับให้กด Ctrl H นะครับผมกดขึ้นมาปุ๊บมันก็จะโชว์อ่าที่เป็นไฟล์ที่เป็นจุดนำหน้านะไฟล์จุดนำหน้าของ Linux ก็คือเป็นไฟล์ซ่อนอยู่นะครับการกด Ctrl H ขึ้นมา ก็เป็นการระบุว่าตอนนี้เราเปิดไฟล์ที่ซ่อนอยู่นะครับผมแล้วก็นี่ครับให้ดับเบิลคลิกที่ไฟล์ .profile นะครับผมอันนี้นี่ครับก็จะขึ้นเป็นไฟล์ตัว A เป็น text ขึ้นมานะครับก็จะมีคำสั่งต่อไปนี้นะครับผมให้เราพิมพ์คำสั่งต่อไปนี้นะครับต่อท้ายไฟล์ตัวนี้นะครับโดยพิมพ์คำว่า export นะครับผมเว้นวรรคแล้วก็ moz underscore x สิบเอ็ดแล้วก็ underscore egl เท่ากับหนึ่งนะครับผมเสร็จแล้วก็ save นะครับผมอันนี้เนี่ยสามารถใช้ได้กับ Linux Distribution ได้ทุกตระกูลนะครับที่เป็น Display Server เป็น เอ็กซ์ สิบเอ็ด นะครับผมแต่ถ้าใครใช้ที่เป็น Wayland ก็จะเป็นอีกคำสั่งหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวจะเอาลงไว้ที่ใต้คลิปหรือจะเป็น insert ขึ้นมานะครับเดี๋ยวก็ดูกันนะครับโอเคนะครับเสร็จแล้วก็ save นะครับแล้วก็ reboot คอมพิวเตอร์ขึ้นมาใหม่นะครับผมโอเคนะครับก็หลังจากที่ได้ทำการ reboot มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เราจะมาเช็คกันดูนะครับว่าไอ้คำสั่งตัว export ที่เราพิมพ์ไปใน .profile มัน work หรือเปล่านะครับก็พิมพ์คำสั่ง env นะครับผมเราก็ค้นหาดูว่าเรามีบรรทัดที่ขึ้นว่า moz underscore x สิบเอ็ด underscore egl เท่ากับหนึ่งหรือเปล่านะครับถ้ามีก็แสดงว่า work แล้วนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับสำหรับในการตั้งค่าในส่วนของ set VAAPI บนโปรแกรม Firefox นะครับผมก็เราก็ปิดหน้านี้ไปนะครับแล้วก็เปิดโปรแกรม Firefox ขึ้นมาได้เลยนะครับโอเคนะครับก็ตอนนี้ก็ได้ทำการทดสอบเปิดวิดีโอ YouTube นะครับก็โดยใช้โปรแกรม Firefox ที่เราได้ทำการเซตในส่วนของตัว VAAPI เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ก็เราเปิดให้ดูนะครับถึงแม้ว่าตัวนี้จะเซตที่ เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับเพราะว่ามันมันสุดแค่นี้นะครับผมก็จะสังเกตเห็นว่า frame drop ไม่มีนะครับผมศูนย์ drop เลยนะครับก็ถือว่าสมบูรณ์แบบมากนะครับก็ลื่นไหลเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวก็จะขอดูในส่วนของอการใช้ ซี พี ยู นะครับว่ามันมากน้อยแค่ไหนนะครับนี่ครับผมก็ถือว่าใช้ ซี พี ยู ที่ค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับในการถอดรหัสวิดีโอ YouTube แบบนี้นะครับผมเพราะอย่างที่บอกก็คือเราก็ย้ายภาระนะครับของการโหลดของ ซี พี ยู ลงนะครับไปไว้ที่การ์ดจอนะครับก็ถึงแม้จะมี Active อยู่บ้างนะครับบางส่วนนะของการประมวลผลเนี่ยก็เนื่องจากว่ามันต้องใช้ซอฟต์แวร์นะครับที่เป็น Firefox เนี่ยซึ่งมันก็กินสเปคอยู่ส่วนหนึ่งอยู่แล้วนะครับผมก็มันก็กิน ซี พี ยู ขึ้นมานะครับผมแล้วก็จะสังเกตเห็นว่าเมมนี่กินค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับการที่ปล่อยให้เครื่องมันกินแรมเยอะๆเนี่ยมันจะส่งผลในเรื่องของการกิน ซี พี ยู ด้วยนะครับผมก็อันนี้ก็ต้องตรวจสอบในส่วนของอุปกรณ์ของท่านให้ดีนะครับผมอันนี้ในส่วนของตรงนี้ก็โอเคนะครับก็ในส่วนของการเปิดใช้งานดูวิดีโอด้วยการ์ดจอนะครับผ่านตัว VAAPI นะครับก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ใครที่สนใจนะครับก็ลองไปเปิดใช้งานกันดูนะครับรับรองว่าการใช้งานตัวคอมพิวเตอร์ของท่านนะครับก็จะสามารถทำงานได้อย่างลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สามารถดูวิดีโอได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแต่ถึงแม้ว่าจะรองรับในส่วนของตรงนี้ได้นะแต่บางเครื่องเนี่ยมันก็จะมีปัญหานะครับในเรื่องของภาพนะครับบางบางเครื่องเนี่ยเปิดแล้วภาพลายก็มีบางเครื่องเปิดแล้วเครื่องค้างก็มีนะครับก็แล้วแต่ว่าความสมบูรณ์ของไดรเวอร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ในขณะนั้นนะครับก็ให้ดีก็แบบรออัปเดตหรือตรวจสอบให้ดีก่อนนะครับว่าไดรเวอร์ที่เราลงไปเนี่ยมันเป็นเวอร์ชันใหม่หรือยังหรือเป็นเวอร์ชันที่มีบั๊กหรือเปล่าอะไรนี้ก็ต้องไปตรวจเช็คให้ดีนะครับผมโอเค นะครับก็สำหรับในรายการ Country Linux นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยครับแล้วพบกันใหม่นะครับคราวหน้าครับสวัสดีครับ